แม่ไม่ใช่คนโปรด อย่างคนอื่นเขา แม่ใจดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ แม่ไม่เคยทำคำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงเพียงมีสักคำ ว่าคิดถึงกัน แม้คำแค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉันฝันดี ยิ่งกว่าใครใคร ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป แค่เพียงเธอเธอมีเหลือแค่เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า แม้คนคนหนึ่งถึงไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินคำว่ารักจากคำเบาๆ ให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า แต่คนคนหนึ่งถึงไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินคำว่ารักว่าคำเบาเบา ให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี รักฉันบ้างหรือเปล่าคนดี